อัปเดต Supreme Fall Winter สองพันยี่สิบห้า มีตัวไหนน่าโดนบ้างไปดูกันเลย เริ่มจาก Denim Messenger Bag เลยครับ ใบนี้บอกเลยว่าใส่ของได้จุใจ แต่ยังคงโลโก้ชัดๆ ตัวนี้จะเป็นผ้า denim feel vintage เหมาะสำหรับใครที่ชอบจุของเยอะๆเลย ใส่ได้ทั้ง iPad หนังสือไปเรียน ใช้ได้ทุกวันหรือจะออกทริปก็เหมาะเลยครับ ต่อด้วย Denim Shoulder Bag ไซส์เล็กพกง่าย เหมาะกับใส่มือถือกระเป๋าสตางค์หรือว่าจะใส่กล้อง compact ก็ได้ คราวนี้มาในหลายสีกันเลย มีทั้งดีนิมฟอกสีขาวหรือว่าสีดำและสี real tee ต่อมาเสื้อต้องห้ามพลาดลายนี้กันเลยครับ Supreme School Tee กราฟิกหลักของซีซั่นนี้เลย โลโก้กอธิกผสมกะโหลก ให้ feel แบบ dark และเท่ มีทั้งสีดำและสีขาวเลยนะครับ สาวก Supreme ตัวจริงต้องไม่พลาดตัวนี้เลย ส่วนซีซั่นนี้ก็จะมีหมวกที่น่าสนใจอีก สอง ใบนะครับ ใบแรกก็เป็น Wash Chino Twill Camp Cap ผ้าชิโน่ฟอกสีจนได้ texture แบบวินเทจเรียบแต่โดดเด่นใส่ง่ายได้ทุกลุคเลย และอีกตัวต้องเป็น Overdye Camp Cap หมวกสีโทนเข้มย้อมแบบพิเศษ ให้ feel เก่าๆ ที่ใส่แล้วเท่ไม่ซ้ำใคร สรุป เอฟ ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นี่คือครบจริงครับ ทั้งกระเป๋าเสื้อและหมวกสุดเท่ และสาย street เราชอบชิ้นไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาเลยว่าตัวไหนต้องโดน